เอาละครับก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมมีมาร์ทอีกแล้วนะครับตามสัญญานะครับหลังจากคลิปที่แล้วที่ผมได้ปล่อยไปนะครับคือเราจะตามหามหาเทพ Free Fire กันนะครับคือใครที่เล่นเกม Free Fire นะครับเล่นเก่งๆเล่นเฟี้ยวๆเล่นเท่ๆนะครับแล้วมีไฮไลท์หรือว่ามีคลิปของตัวเองนะครับแล้วมาลงเนี่ยก็เอามาลงใต้คอมเมนต์ผมนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูแล้วก็มาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเผื่อจะมียอด sub ยอดไลค์แบบยอดคนดูเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยนะครับแบบช่วยๆกันนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่ามีคลิปไหนที่ส่งมาบ้างนะฮะ ซึ่งหลังจากที่ผมได้โพสต์คลิปนี้ไปนะครับยอดคนดู 2,700 คนนะครับก็มีคนเม้นต์มาเพียงแค่ 2 คนเท่านั้นนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมจะไปดูช่อง YouTube ของพวกเขาให้ทุกคนดูนะฮะ อันนี้อะไรอ่ะถ้าพี่ดูจะเป็นบุญผมมากได้ครับแล้วพี่จะดูช่องนะครับเดี๋ยวขอดูช่องแรกก่อนแล้วกันนะครับโจโจ้เกมมิ่งนะฮะ โจโจ้เกมมิ่ง อ้าวไหน Free Fire ล่ะฮะเนี่ย โจโจ้ โจโจ้รู้สึกว่าโจโจ้จะไม่มี Free Fire ให้ผมดูนะครับ อันนี้ไงไฮไลท์ มันเป็นไฮไลท์ H2O ทำไมเป็น H2O อ่ะเขาคือ H2O เหรอหรืออะไร หรือ เดี๋ยวผมลองดูหน่อยละกัน ผม มันใช่คลิปเขาไหมอ่ะทุกคนผมไม่แน่ใจนะแต่ เดี๋ยวลองดูสักคลิปแล้วกันเนาะ อันนี้แล้วกัน
เมื่อผมได้ไฮไลท์สวยๆแล้วอีกตัว
นี่ทำไมมันเขียนว่า H2O ช่องเขาไม่ใช่ H2O นะ ผมไม่แน่ใจว่าช่องเขาหรือเปล่า
ผมต้องปิดไมค์แป๊บ
มันไม่มีไฮไลท์อะทุกคนเป็นไลฟ์สดอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวใครอยากดูน้องโจโจ้เกมมิ่งนะครับก็ลองไปติดตามกันได้นะครับ ก็อันนี้เลยนะฮะ ผมไปดูคนต่อไปดีกว่านะครับน้อง ซันโตนิโอเอ็กซ์นะครับผมนี่คนนี้มีไฮไลท์อยู่นะครับมีคลิปอยู่คือเมื่อกี้ผม ไม่ใช่ว่าตั้งใจจะไม่ดูนะครับแต่ผมไม่รู้จะดูคลิปไหนอะมันมีแต่ไลฟ์สดอะ ผมขอไม่ปิดเสียงนะ มีลิขสิทธิ์ไหมอะ ไม่มีหรอกมั้ง เอ้ยโดนหัวอยู่นะ ทำไมเขายิงรัวจังอะ เอาเรื่องชา เฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องอยู่ อาจจะไม่ได้เวอร์นะครับ แต่ผมก็เห็นได้ถึงความพยายามนะ ก็คือพยายามหาช็อตหาอะไรมานะครับ ไม่จำเป็นต้องหัวถูกเม็ดก็ได้นะครับ ไม่ได้เวอร์มากครับ แต่ก็ยัง ถือว่าเขาตั้งใจดีครับ อุ้ยก็เก่งแล้วเนี่ยเอาจริงถ้าเล่นเอาชนะก็คือถือว่าใช้ได้นะครับ แบบไม่เน้นแบบคิวไม่เน้นแบบยิงหัวเท่ๆอะไรเงี้ยเน้นแบบเล่นเพื่อให้ชนะอะไรเงี้ยครับ ผมขอปิดเสียงนะ มีเสียงเพลงมันไม่มีเสียงเกมอยู่แล้ว เฮ้ย กี่หัวแล้ววะเนี่ย เฮ้ย ลืมนับเลย เอาเรื่องจริง เฮ้ย หนึ่งแล้วเนี่ย เฮ้ยสองหัว เวอร์จัดเวอร์จัด เฮ้ย เฮ้ยเขาเก่งนะครับทุกคนเนี่ยเขาใช้ได้เลยนะ นี่ชุดอะไรวะเนี่ย เขาปรับสีอย่างไงวะดูเท่ดี ผมว่ามันดูยากไปหน่อย เอาจบแล้ว คลิปมันสั้นไปหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าดีครับดี ไปกดติดตามน้องเขาได้นะครับ Santonio X นะครับผม โอ้โห อันนี้เป็น training เนาะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมไม่ได้เข้านานละ โอเค แล้วโซนฟรีสไตล์เอาจบแล้ว มันสั้นนะครับทุกคนน้องซันโตนิโอ X นะครับผมอ่านผิดขออภัยนะก็ถ้าใครชื่นชอบนะครับน้องซันโตนิโอ X นะครับก็มากดติดตามกันได้นะครับช่องนี้เลยนะครับ คือทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมกะจะตั้งใจมาดูแบบเยอะๆอ่ะคลิป Free Fire แบบเยอะๆเฟี้ยวๆอะไรเงี้ยแต่แบบ มีส่งมาแค่2คนนะครับแล้วคลิปน้อยด้วยก็เอาเป็นว่าฝากติดตามน้อง2คนนั้นด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากให้ผมดูคลิปนะครับแล้วก็อยากที่จะแบบโชว์ความโหดของตัวเองให้โลกได้เห็นนะว่าผมแบบเจ๋งแค่ไหนว่าเราเจ๋งแค่ไหนแบบเรายิงหัวเป็นเรายิงตัวเฟี้ยวเราอัดตัวเจ๋งเราเล่นกับเพื่อนแล้วสนุกคลิปสนุกสนุกก็ได้นะครับแบบเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็ลองส่งมาได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย คลิปหน้าขอเยอะนะ
จำชื่อไว้ให้ดีชื่อกูนะมีมาอย่าคิดมาเทียบกับกูก็เพราะว่ามึงมันคนละคลาสจะคิดชนะกูก็กระจอกคนลำบากคนระดับความยากกูมากยิ่งกว่า very hard